สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กานต์ ตอบกลับชาวเน็ ต จากกรณีกานต์ภรรยาของเสก โลโซได้ออกมาโพสต์ข้อความเผยภาพครอบครัวจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าฝากถึงพวกสวะเดรัจฉานที่คอมเมนต์ด่ากูเกรียนแต่ด่าชาวบ้านในเพจข่าวพวกไร้ประโยชน์ปรสิตที่ไม่มีใครต้องการพวกมึงทำประโยชน์อะไรให้สังคมหรือแม้กระทั่งครอบครัวมึงเคยไหมไอ้พวกเปรตได้แต่กรีดร้องขอส่วนบุญนี่คือเรื่องทุกข์ใจของครอบครัวกูพวกมึงยังเหลือความเป็นคนอยู่กันบ้างไหมเดรัจฉานชัดๆพวกนรกไม่รับแล้วก็ไม่ต้องมาเสือกเรื่องของกูมีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกมึงเป็นเจ้าของประเทศเหรอระวังตัวเองเถอะไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกมึงรีบหนีไปก่อนเลยเพราะกูแคปส่งตำรวจและทนายหมดทุกตัวแล้วรอหมายเลยแต่น่าสมเพชหนีไปลาวหรือปอยเป็ดเขาก็ยังจะถีบหัวส่งอเมริกาคงไม่มีปัญญาไปกระจอกมึงลามปามกูเองนะพรบคอมและหมิ่นประมาททางการโฆษณาจัดให้กูไม่เคยเกรียนคอยดูแล้วกันว่าจะทำจริงไหมพวกเปรตกูหยาบแค่กับพวกเฮียหนักแผ่นดินเช็คเงินในบัญชีด้วยนะไอเวนกูเอาจริงถ้าไม่ทำเรียกหมาเลยเอางี้ดีกว่าเก่งจริงเหรอมาหากูเลยนันทวันวัชรพลเร็วดีจะได้รู้ว่าใครของจริงแหวะเดรัจฉานซึ่งหลังจากที่กานต์ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวก็ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์ให้กับโพสต์นี้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ